มาครับพี่น้องนะ TRITON ปี 2018 รถบ้านเครื่องเดิมๆนะคันนี้โบแมนสายซิ่งเด้อเดิมเลย เครื่องก็เดิมล้อก็เดิมนะทุกอย่างเดิมหมดนะแต่ว่า FC อยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวไอเปลี่ยนให้นะรถปีใหม่โฉม 2018 กับค่างวดผ่อนเริ่มต้น 4,000 นะแต่ว่าถืกบอคุ้มบอเดี๋ยวไอเสมพาเบิร์นครับนะมาสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับชมนะโฉม 2018 นะเขาเรียกว่าถ้าเป็น TRITON นี่แบบราคาแบบว่าจับต้องได้เนาะมันไม่เหมือนพวกอีซูซุโตโยต้าหรืออีซูซุนี่ ถ้าเป็นปี 18 นี่ จับได้แต่ต้องยากนะ จับยากจะต้องได้ต้องไม่ค่อยได้นะราคามันแรงจัด <laughs> มันไม่เหมือนมิตซูมิตซูก็เลยว่า มันแต่งหล่อด้วยนะ แต่งหล่อแล้วราคามันไม่ได้แห้งมาไหนนะมันผ่อนแค่ 7,000 บาทตลอดสัญญา แล้วปีแรกไอเสียมีโปรโมชั่นสั่งโตให้ผ่อนเริ่มต้น 4,000 นะ FC ผู้ใดพอแม่พี่น้อง ที่กำลังหามองหารถที่แบบบ่แม่นรถซิ่งรถบ้านนะเอาไปค้าเอาไปขายเอาไปทำมาหากิน TRITON คันนี้ตอบโจทย์ครับนะโฉม 2018 กับเลขไมล์ 60,000 โลนะสวยๆแบบนี้นะรถคันนี้บางเดิมทั้งคันครับพี่น้องสีดำสนิทเลยนะล้อเดิมๆพี่น้อง FC อยากบอกขอมาเลยบอกอ้ายนะขอแบบล้อแต่งได้ไหมเห็นในรีวิวแต่ล้อแต่งก็อยากได้งามคือเขาแต่อยากได้เครื่องเดิมๆก็บอกอ้ายมาเดี๋ยวอ้ายเปลี่ยนให้ไม่ยากจ้ะหรือว่าจะอยากได้แบบเดิมๆแบบซี่เลยนะอ้ายก็ให้ครับพี่น้องนะเพราะว่าบางที่อ้ายรีวิวแต่รถแต่งหลายเนาะมันก็ต้องลงสลับกัน เพราะว่าบางคนก็มีอยากได้รถเดิมก็มีนะอ้ายก็มีเบิดละทั้งรถแต่งรถเดิม อยากให้ลงแบบผสมผสานให้พี่น้อง FC ทุกเพศทุกวัยได้เลือกส้มเลือกซื้อกันนะTRITON คันนี้โฉม 2018 บางเดิมทั้งคันอาจจะมีเคมสีเป็นบางชิ้นนะเคมสีมองใดแน่เดี๋ยวไอเสียมท้าเบิ้งครับนะรถคันนี้เคยเคมสีฝากระโปรงมา แต่ว่ารถหน้าเดิมคันเดิมนะร่องแก้มเดิมนะฝากระโปรงมีหอยถอดมาแต่ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงหม้อกอเดิมนะเครื่องโคตรใหม่เลยนะเคมสีรถคันนี้มีเคยเคมสีกันชนหน้ามาเคมสีฝากระโปรงมา แต่นอกนั้นเดิมหมดครับ รถไม่เคยเฉี่ยวชนหนักมา มีแค่เคมสีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะTRITON คันนี้โฉม 2018 ครับ ออกรถ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน มาปีแรกวัยรุ่นเอาไปสร้างโตงวดผ่อนแค่4,900หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่ 7,900 วิธีการจองนะใช้บัตรประชาชนใบเดียว ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนนะ add ไลน์ที่หน้า TikTok หน้า Facebook หรือหน้า YouTube กดลิงก์ไลน์เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ฟรีทุกค่าใช้จ่าย นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ายครับ เดี๋ยวไอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ยันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินครับ วัยรุ่นเก๋า